ครับช่วงนี้นะฮะสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับมิรักแฟนยนต์นะฮะ ทุกทุกท่านนะครับชาวบ้านหนองแวงนะฮะตำบลภูซอดนะครับ บรรยากาศสดๆช่วงนี้อยู่กับทีมงานพวกเรา
พวกเราเรายอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสี่หกศูนย์พวกเราเรายอดมนุษย์จะแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีใคร
สุดยอดแห่งความทันสมัยนะฮะอยู่กับทีมงานพวกเรานะครับนิวพงศธรจังหวัดศรีสะเกษ
เราแปลง
ศูนย์รวมความบันเทิงของคนรักภาพยนตร์ ยุคใหม่สไตล์ใหม่นะครับ ก้าวล้ำนำหน้าทุกวงการ
สีเหลืองทำงานวันจันทร์กวาดวัดถูลานในพระสถุสีชมพูทำงานวันอังคารที่สุด
ชั่วโมงนี้นะครับ
วันพุธสีเขียวปลุก
ยอดมนุษย์เงินเดือน
ไปขายฟูดวันศุกร์สีฟ้าดูแลบ้านส่วนวันเสาร์สีม่วง มาเป็นหน่วยพิทักษ์ตัว ปลาปลาลาปลาปลา
สำหรับมีและความจุนะครับที่อยู่ภายในบ้านนะฮะ
ปลาปลาลา
อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับรอบค่ำคืนนี้
ปลาปลาลา
มาดูมาชมภาพยนตร์ใหม่ๆนะฮะ จากทีมงานคนรุ่นใหม่
เรียกหาทุกวันทำการเราที่ไหนถึงกันเรื่องที่มัน
วันนี้เราชมกันในระบบดิจิตอลนะฮะ
แต่โทษที่ใส่ใจไม่อยู่ พวกเราช่วยกันบรรเทา
ความทันสมัยอยู่ที่เราทั้งนั้นนะฮะ
พวกเราพร้อมใจทำงานเพื่อความเบิกบานมองไปทุกคนเลย
วันนี้ได้ดูได้ชมแน่นอนนะครับจากสุดยอดภาพยนตร์ไทย ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับอีสานอินดี้
ยอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสี่หกศูนย์พวกเราเรายอดมนุษย์จะแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีใคร
หรือว่าจะเป็นทางด้านภาพยนตร์ฝรั่งนะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์สี่นะฮะ
เราแปลงกายมาทำงานเพื่อความสำราญในการช่วยเพื่อนมนุษย์ปาลาปาลาปาปาลาปาลาปา